สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจิตเมืองนนท์ Top News JKN 18 เสาร์ที่ 6 กรกฎาคม สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย 17 นาฬิกาทาง JKN 18 จิตเมืองนนท์ Top News JKN 18 จัดโดยซอเอสุนทรีโลหะพืช สมจิตแว่นแก้ว วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิม ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ทั้ง 4 คู่ในวันนี้หงแดงมองว่าเบียดคู่ขี้สูสีถึงดีกามาที่คู่หนึ่ง คู่หนึ่งเสือบอลบูมเด็กเซียนเจอกับ3ต่อสอบุญชัย109ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
เสือบอลบูมเด็กเซียนพบกับ3ต่อสอบุญชัย เสือบอลเป็นนักมวยอายุ 17 ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนนิชาววิยกุล ชนะคะแนนขาวผ่องเล็กลูกพ่อพญาเสือ ส่วน3ต่อเป็นนักมวยอายุ 18 ปีจากจังหวัดลำปาง ไฟล่าสุดเสมอยอดมณีสวนจากกาแฟ แพ้น็อกยก 4 ยอดมณีสวนจากกาแฟแพ้คะแนนเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรี
เสือบอลเนี่ยมวยขวาเปิดเกมนะนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาส่วนในแกร่งทั่วแผ่น ขณะที่3ต่อ3ต่อนี่ซ้ายจังหวะฝีมือแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม แต่ติดที่ตัวเล็กมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เสือบอลนะ ชอบไปที่สรีระรูปร่างอาวุธหนักแรงทุกลูก วันนี้จะเบียดชนะ3ต่อสบุญชัยเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ายังไม่มีตัวช่วย หงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2จอมพิฆาตชูวัฒนะ วันนี้เจอน้องเดีย โด่งเมืองคอนนะ135ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
จอมพิฆาตเป็นนักมวยอายุ 26 ปีจากจังหวัดเลย ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนนิชาววิยกุล แพ้คะแนนขนองศึกกกรรมนาถ ส่วนน้องเดียเป็นนักมวยอายุ 19 ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไฟล่าสุดแพ้น็อกยก 4 เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวิน แพ้คะแนนใจเพชรสิงห์มาวิน แพ้น็อกยก 5 บางทอนชาพิชิตมวยไทย
จอมพิฆาตเนี่ยมวยขวานะจังหวะฝีมือแข้งขวาหมัดขวาเก็บอาวุธเก่งระยะประชิดนี่มีศอกคมขณะที่คู่ต่อสู้น้องเดียเนี่ย น้องเดียเป็นมวยขวานะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวารูปร่างดีซ้ายหน้าดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่น้องเดีย ชอบไปที่เคลื่อนไหวบ่อย ยืนระยะดูดีขณะที่จอมพิฆาตนี่เก๋าแต่หายจากสังเวียนไปนานกว่า3 ปี วันนี้มาเจอน้องเดียโด่งเมืองคอนถือว่าเป็นโจทย์หิน วันนี้หงแดงชอบไปที่น้องเดียชอบไปที่เปิดเกมแข้งขวาหมัดขวารูปร่างดีซ้ายหน้าดีวันนี้มองว่ายืนระยะดูดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างจอมพิฆาตชูวัฒนะสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาดูรองคู่เอกและคู่เอก
ฟิล์มกรองแสงกาวเร่ซันคอนโทรลติดรอบคันลด 10% สำหรับ FC Hongdangsurin ที่ CG ดอนเมือง
รองคู่เอกการชัยจิตเมืองนนท์วันนี้เจอสุวัฒน์เล็กวันของโอม MBK 126 ไปดู3ฟอร์มล่าสุดเป็นใครมาจากไหน
การชัยเป็นนักมวยอายุ 23 ปีจากจังหวัดยโสธร ไฟล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งบิลาดินสอภูลสวัสดิ์ แพ้คะแนนพยัคฆคีรีวิศักวัน ชนะคะแนนบิลาดินสอภูลสวัสดิ์ ส่วนสุวัฒน์เล็กเป็นนักมวยอายุ 23 ปีจากจังหวัดนครราชสีมา ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรขวัญชัยวอสุขสันต์ แพ้น็อกยกหนึ่งก้าวไกลช5พยัคฆ์ ชนะคะแนนเข็มเพชรวอภัยอนันต์
การชัยเนี่ยจังหวะฝีมือนะแข้งขวาหมัดขวาเก๋าเกมซ้ายหน้าดี ขณะที่คู่ต่อสู้สุวัฒน์เล็กเนี่ยสุวัฒน์เล็กซ้ายนะเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในแกร่งทั่วแผ่นประเภทเข่าแรงแทงเจ็บแรงปลาย มวยคู่นี้เป็นการเจอกันของจังหวะฝีมือกับเข่าในจังหวะฝีมือเนี่ยการชัยขณะที่เข่าในสุวัฒน์เล็กวันนี้หงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือของการชัย มองว่าการชัยเนี่ยเก๋าเกมจังหวะฝีมือดูดีมากๆคู่ต่อสู้ก่อนที่จะมาเข้ามาเกาะมาเกี่ยวเนี่ย วันนี้ต้องผ่าดงแข้งขวาผ่าหมัดขวาผ่าศอกไปก่อนวันนี้ถ้าเกาะเกี่ยวได้สุวัฒน์เล็กก็มีโอกาสแต่ถ้าเกาะเกี่ยวไม่ได้วันนี้ขอบอกว่าตัวใครตัวมันวันนี้หงแดงชอบไปที่การชัยจิตเมืองนนท์ ชอบไปที่จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะสุวัฒน์เล็กวันของโอมิเบียเคหรือที่เด็ด99สนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่เอกน้ำพองน้อยสอสมหมายวันนี้เจอจรัสชัย ปัญญาวัฒน์135ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
น้ำพงน้อยเป็นนักมวยอายุ 27 ปีจากจังหวัดขอนแก่น ไฟล่าสุดแพ้คะแนน บัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ ชนะคะแนน2ฝั่งโขง FA Group แพ้น็อกยก2ฉมวกเพชร แอดสันปะตอง ส่วนจรัสชัยเป็นนักมวยอายุ 16 ปีจากจังหวัดตรัง ไฟล่าสุดชนะน็อกยก 3 ปานเพชรแท้จักสันมวยไทย ชนะคะแนนราชศักดิ์ทีเด็ด 99
น้ำพองน้อยเนี่ยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะอาวุธมวยนี่มีทุกอย่างแข้งขวาดีขวางหน้าแทงทำได้ดีเข่ายัดไส้ทำได้ดีแทงแล้วคาป้องกันตัวก็ทำได้ดี ขณะที่จรัสชัยนะจรัสชัยเนี่ยมวยขวาแชมป์มวยรูปรากหญ้านะรูปร่างดีจังหวะฝีมือซ้ายหน้าคมแข้งขวาจัด หมัดออกเป็นชุด 1-2 ดูดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่จรัสชัยนะ ชอบไปที่ฟอร์มล่าสุดนี่ฮิตฮอตจริงๆ3ฟอร์มล่าสุดนี่ไร้พ่าย เป็นแชมป์มวยรากหญ้านะจังหวะฝีมือเรื่องของอาวุธมวยนี่ไม่น่าเป็นห่วง วันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างน้ำพองน้อยสอสมหมายสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ายังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่จรัสชัย ปอปัญญาวัฒน์วันนี้มองว่าจรัสชัยนะ3ฟอร์มล่าสุดฮิตฮอตเหลือเกินวันนี้ชอบไปที่อาวุธหนักแรงทุกลูกวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างน้ำพองน้อยสอสมหมายเบียดเบียดนี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองหงแดงชอบไปที่การชัยจิตเมืองนนท์ชอบไปที่ IQ สมองมวยเข้าออกรวดเร็ววันนี้ดูว่า เหลื่อมกว่าในเรื่องของวงนอกขณะที่วงในขวางหน้าแทงวันนี้จะเบียดเฉือนนักสู้เข่าพันดุอย่างสุวัฒน์เล็กวันของโอมอิมบีเคหรือทีเด็ด99สนุกส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่ น้องเดีย โด่งเมืองคอนนะชอบไปที่การเคลื่อนไหวขณะที่คู่ต่อสู้หายไปนานวันนี้มาเจอน้องเดียโด่งเมืองคอนถือว่าเป็นโจทย์หินวันนี้น้องเดียมีทุกอย่าง จะเบียดเฉือนชนะจอมเขาอย่างจอมพิฆาตชูวัฒนะสนุกส่วนชอบสี่ชอบไปที่เสือบูมเสือบอลนะชอบไปที่เสือบอลบูมเด็กเซียนวันนี้มองว่าแกร่งทั่วแผ่นแรงทุกเม็ดตัวใหญ่กว่าอีกวันนี้จะเบียดเฉือนชนะมวยซ้ายอย่าง3ต่อสอบุญชัยสนุกนี่คือจิตเมืองนนท์ Top News JKN 18เสาร์ที่6กรกฎาคมจัดโดยซอยเอสุนทรโลหะพืชนะสุนทรีโลหะพืชหรือ และสมจิตแว่นแก้วไปดูที่เวทีไม่ได้ก็เปิด JKN 18นะเริ่ม 17 นาฬิกาวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC หงแดง มีโชคมีลาภปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ